สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเกษตรว่าเราอยู่กันที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นะคะ วันนี้เราจะพาไปดูพืชเศรษฐกิจที่ใช้น้ำน้อย พร้อมกับสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรมากกว่าการปลูกข้าวนาปังค่ะ ไปค่ะ เราไปเจอกับเกษตรกรแปลงใหญ่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ศาลเจ้าไก่ต่อกันค่ะ ไปเร็ว
ครับก็แปลงใหญ่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ศาลเจ้าไก่ต่อนะครับเริ่มแรกเลยก็ปี 60 จากสมาชิก 70 ราย ครับมีพื้นที่ 2,500 ไร่ นะครับแล้วก็ มาเริ่มจดทะเบียนปี 63 ก็ขยับ จัดตั้งกันใหม่เพราะว่าเรามีการประชุมบ่อย ซึ่งแล้วก็ให้ความรู้แก่สมาชิกอยู่เป็นประจำปีนึงนี่ถึง 4 ครั้งแต่ครั้งนี้สมาชิกบางท่าน ไม่พร้อมที่จะ ให้ความร่วมมือหรือมาเข้าร่วมประชุมกับเรา ก็เลยเปิดรับสมัครสมาชิกใหม่เพื่อให้เหลือ ที่เขาจริงใจกับเราที่เขาสามารถ มาร่วมประชุมกับเราเพื่อ เข้ารับโครงการที่จะเกิดขึ้น ในปี 63 เราก็เลยเปิด ได้สมาชิกทั้งหมด 79 ราย มีพื้นที่ทั้งหมด 2,407 ไร่นะครับ แล้วก็ปี 64 เราก็ได้รับโครงการเพิ่มศักยภาพ ให้งบประมาณ 3 ล้าน ให้กับกลุ่ม เราก็ได้ไปจัดซื้อโดรน ซื้อรถไถ 24 แรงพร้อม ที่หยอดข้าวโพดนะครับแล้วก็รถไถเดินตาม 110 แรงม้าพร้อมที่หยอดครับทั้งหมด 5 ตัว ก็มีที่หยอดข้าว 2 ตัว ครับแล้วก็ ที่ทำรุ่น 5 ตัวครับไอของ 24 แรงนะครับเรารับจ้างเขาอยู่ที่ 120 ซึ่งปกติข้างนอกเขาจะคิดไร่ละ 150 ก็สมาชิกก็จะประหยัดไป 30 บาทต่อไร่ ส่วนโดรน ครั้งแรกที่เราออกโดรนข้างนอกเขาจะคิด 70 บาทของเราคิด 50 ก็สมาชิกก็จะประหยัดไป ไร่ละ 20 บาท นะครับเป็นอภิสิทธิ์ของ สมาชิกส่วนอุปกรณ์ชิ้นอื่นๆเขาให้สมาชิกยืมนี่ก็คือ ต่อไร่เนี่ยคิด 20 บาท ต่อชิ้นนะครับที่จะยืมไปใช้ไม่ว่าจะเป็นรถไถเดินตามหรือที่หยอดติดกับรถไถ นะครับมีเฉพาะ 24 แรงที่ต้องจ้างคนขับประจำทำให้สมาชิกลดค่าใช้จ่ายต่อไร่ นะครับซึ่งผลผลิตเขาก็ยังเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าค่าใช้จ่ายมันลดลง เพราะว่าโดรน รุ่นหลังเนี่ยที่ใช้โดรนในการฉีดยาคือมันพ่นลงใบ ไปหามันจะลงไปที่ตัวแมลง ส่วนแต่ก่อนที่คนเนี่ยมันจะฉีดแล้วใบมันจะปลิว แต่โดรนมันตกลงมาจากข้างล่างข้างบนลงมาข้างล่างซึ่งอัตราการตายของแมลงจะเปอร์เซ็นต์จะมากกว่า
ก็ที่เลือกทำข้าวโพดฤดูหลังนานะคะข้าวโพดเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อย แล้วการทำนาเนี่ยลงทุนอ่ะมันลงทุนเยอะและผลผลิตมันได้น้อย การทำนาเนี่ยลงทุนประมาณต่อไร่นะคะ 4,000 ต่อไร่ แต่ผลผลิตที่ได้อ่ะ ประมาณไม่เกิน ไม่ได้ถึง1 ตัน ไม่ได้ถึง1,000 กิโลต่อไร่ ได้แค่800 กิโล แล้วทีนี้ถ้าลงทุน 4,000 ราคาขายประมาณ 7,000 8,000 เราจะเหลือน้อยค่ะ เหลือผลกำไรน้อย แต่ถ้าเราทำข้าวโพดเราลงทุน 6,000 บาทต่อไร่ แต่ถ้าเราขายได้ราคาขนาดนี้เราทำผลผลิตได้ถึงตัน2ถึงตัน5เราก็จะเหลือตอนนี้มันราคาประมาณ8 บาท 80 ตังค์ต่อกิโลนะคะ ถ้าเราทำได้ถึง1,500แล้วเราจะได้ประมาณ เกวียนละ13,200เราจะเหลือประมาณ 7,000 กว่าบาท คือมันก็เหลือเยอะมันก็เลยเป็นเหตุผลที่เราเลือกทำข้าวโพดค่ะ
นะคะแล้วมันก็ไม่เสี่ยงกับการที่ผลผลิตเราออกมา จะไม่มีตลาดรองรับนะคะ เพราะว่าถ้าข้าวถ้าออกมาเยอะๆพ่อค้าก็จะไม่ซื้อแต่ข้าวโพดตอนนี้ตลาดต้องการเยอะ การที่เขาจะไปทำฟาร์มนะคะ มันต้องใช้ข้าวโพดไปเป็นอาหารสัตว์ เพราะฉะนั้น ข้าวโพด ดีที่สุด มันจะตลาดไม่ตันค่ะ ที่สหกรณ์การเกษตรสันเจ้าไก่ต่อ ความชื้นอยู่ที่ 30 ตอนนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ8 บาท 80 สตางค์ ข้อดีเลยหนึ่งเรื่องกิโล นะคะ เรื่องกิโล เรื่องเครื่องวัดความชื้นนะคะ เราก็สมาชิกจะได้ เงินคืน 50 บาทต่อตัน แล้วถ้าเป็นสมาชิกสหกรณ์ สิ้นฤดูกาล เก็บผลผลิตนะคะ ก็จะมี ปันผลให้อีกนะคะ ของในส่วนของสมาชิก แต่ถ้าเป็น เกษตรกรทั่วไป ถ้าไม่ใช่สมาชิกก็จะไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งเลย ช่างตวงวัดจะเข้ามาตรวจสอบโดยที่ไม่บอกเราล่วงหน้า คือเราไม่รู้ว่าถ้าเกิดเราแต่งกิโลให้มันแก่ ถ้าเป็นของคนบ้านนอกอะเนาะเขาจะเรียกว่าแบบมันกิโลแก่ มันจะ สมมุติเลยถ้าเราขายให้สหกรณ์1 ตัน ถ้าเกิดเราไปโดนข้างนอกอะเราอาจจะโดนเหลือแค่ประมาณ 800 ถึง 900 กิโลกรัม ก็คืออันนี้คือเรื่องกิโล สหกรณ์ตั้งเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร ช่วยเหลือสมาชิก ค่ะแล้วมันจะมีกรมส่งเสริมสหกรณ์จังหวัด คือหลายๆหน่วยงานนะคะของรัฐบาลที่มาดูแลกำกับของสหกรณ์ ให้แบบเหมือน ทำการค้ากับสมาชิก กับแบบเหมือนให้ความยุติธรรมกับเรา เกษตรกรนะคะว่าไม่โดนเอาเปรียบ
อยากรู้เรื่องเกษตร โดยคนเกษตร ฝากกดไลค์
ไลค์
กด Subscribe
กด Subscribe
ที่ช่อง
เกษตรว่า
เกษตรว่า